วันนี้มาชวนผสมดินปลูกชวนชม ง่ายๆนะครับแต่ได้ผลนะครับ ก็จะมี ขุยมะพร้าวสับนะครับ มันไม่ละเอียดเราก็มาร่อนนะครับร่อนให้มันเหลือชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็มีพวก ใบไม้ที่เราหมักไว้นะครับ หรือเป็นใบไม้แห้งที่เรา ไปกวาดได้ตามใต้ต้นไม้อะไรพวกนี้ครับแล้วก็มาร่อนเอาให้ เอาหยาบๆออกไปนะครับ1 ต่อ 1นะครับ อัตราส่วนเนาะ ขุยมะพร้าว1ถังอันนี้ก็ต้อง1ถัง ขุยมะพร้าว1ถ้วยอันนี้ก็ต้อง1ถ้วยนะครับ แล้วก็ คนผสมให้เข้ากันนะ ตามนี้นะครับผสมให้เข้ากันไปเลยนะครับ ถ้ามันไม่ชื้นก็รดน้ำหน่อยนะครับแต่ขุยมะพร้าวนี้จะแช่น้ำไว้แล้วนะครับ คนไปเรื่อยๆนะ รองด้วยขุยมะพร้าว เพียวๆก่อนนะครับชั้นล่างแล้วก็เอาดินที่เราผสมเสร็จแล้ว มารอง ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับกะเอานะครับ แล้วก็ โรยด้วยปุ๋ย ละลายช้านะครับสูตรเสมอเนาะ สูตร13 13 13นะครับสูตรไหนก็ได้นะครับที่เป็นเลขเท่าๆกันนะ แต่ผมจะใช้สูตรนี้เนาะส่วนมากจะหาง่ายนะ ก็ใส่ไปเยอะหน่อยนะครับผมใส่ลงไปข้างล่างแล้วด้วย ลืมถ่ายก็เลยเอามาโรยอีกหน่อยนึง แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาดินที่เหลือใส่ลงไป กดลงไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำเป็นหลังเต่าขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเราจะปลูกต้นนี้นะครับ จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าการเจริญเติบโตจะเป็นยังไงนะครับ เราคูดดินขึ้นตรงกลางเพราะว่าเราต้องการให้รากเขา ครอบไปแบบนี้นะครับ